ปู่ไพวงษ์เผยความในใจ โมเมนต์แอฟทักษอรและสงกรานต์ถ่ายรูปร่วมกัน ล่าสุดปู่ไพวงษ์ได้เผยโมเมนต์แอฟทักษอรร่วมเฟรมกันอย่างอบอุ่นกับหลานสาวน้องปีใหม่ ที่น้องปีใหม่นั้นยิ้มแก้มปริเมื่อได้แบงค์ดอลลาร์เป็นฟ่อนเลย โดยหลังจากที่แอฟทักษอรนั้นเซอร์ไพรส์ลงภาพครอบครัวกับสงกรานต์และคุณปู่คุณย่า กับน้องปีใหม่นั้น เพราะหลานสาวน้องปีใหม่คือดวงใจของทุกคน โดยคุณปู่ได้ลงภาพน้องปีใหม่ พร้อมได้เขียนว่า ปีใหม่จะไปเที่ยวปู่เลยฝากดอลลาร์ไปช้อปปิ้ง รูปเฟรมนี้ปีใหม่จัดเอง ซึ่งหลานสาวน้องปีใหม่จะไปเที่ยวคุณปู่เลยให้พ็อกเก็ตมันนี่แบบจุกๆ กับหลานสาวสุดที่รัก ซึ่งเป็นแก้วตาดวงใจของครอบครัว น่ารักและอบอุ่นมาก